สื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รวมพลังสื่อมวลชน โดยนายเฉลียวคงตุก นายหัวไทร อดีตบรรณาธิการคมชัดลึก กรรมการมูลนิธิร่วมพัฒนาภาคใต้ และรองประธานสมาพันธ์จิตอาสาชาวใต้ เป็นประธานคณะกรรมการ เครือข่ายสื่อมวลชน และคณะสื่อมวลชนทั่วประเทศ ขอเชิญทอดผ้าป่าสามัคคี วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมทบทุนสร้างเจดีย์ห้ายอด บนวิหารพุทธคยาจำลองจากอินเดีย หนึ่งในสี่สังเวชนียสถานสี่ ณ วัดฉัททันต์สนาน หมู่ที่หนึ่ง ตำบลพร่อน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชา แหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนา ในสามจังหวัดชายแดนใต้ โดยโอนเงินเข้าบัญชี กองทุนก่อสร้างสังเวชนียสถานสี่ ธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี เก้าศูนย์ห้า ศูนย์ห้าสี่ เก้าสามแปดหนึ่ง นายประพันธ์ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ผู้ประสานงานประชาสัมพันธ์
เจริญพรญาติโยมที่เคารพทุกท่าน วัดฉัททันต์สนาน อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส แต่จำลองสังเวชนียสถานสี่จากอินเดียเนปาล ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา สอง เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ทรงมีพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา สาม เพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางพระพุทธศาสนาแก่พระภิกษุสามเณร นักเรียน นักศึกษา ประชาชนทั่วไป ขณะนี้การจำลองสังเวชนียสถานสี่ได้สำเร็จไปแล้วสามสังเวชนียสถาน คือ สถานที่ประสูติ สถานที่ปฐมเทศนา และสถานที่ปรินิพพาน บัดนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างวิหารพุทธคยา ตัววิหารที่บรรจุพระพุทธเมตตานั้นได้เสร็จไปแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงเหลือเจดีย์ห้ายอดบนวิหารพุทธคยา เนื่องจากขาดงบประมาณในการก่อสร้าง ทางวัดใคร่ขอความอนุเคราะห์จากญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ได้ร่วมกันสมทบปัจจัย ในการก่อสร้างเจดีย์ห้ายอด จึงขอเจริญพรมาณโอกาสนี้ พระครูสมบูรณ์วัตโน ผู้รับผิดชอบโครงการ และ ดำจัดหาค่าใช้จ่าย ในการก่อสร้าง